ครับวันนี้เรากำลัง ชมการสาธิต นะครับ การทำธูปหอมพรหมเศรษฐีหลากสีประจำวันเกิดอันนี้จะเป็นธูปป๊อกกี้นะครับ วันนี้มาคณะมาจากม.สมเด็จเจ้าพระยานะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เป็นวันลอยกระทง น้องๆทำเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะไปลอยกระทงกัน
เห็นในตมเหรอ จ๋า
แล้วก็ลูบลูบแบบเบาๆอย่าแรงขึ้นลงขึ้นลงเร็วๆขึ้นลงเร็วๆขึ้นลงเร็วใช่มันจะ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  ตรงเป๊ะเลย
เราเหลือเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทียุงจะมาครับ
ปิดจากข้างล่าง
ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ
ใหญ่ไปไหมหรือเล็กไป ได้ค่ะ อันนี้น้องใช้ได้เรียนเรียนมา
นี่
พอเราเหมือนไม้แบบไม้เอียงมายืนต้น แม่จ๋า อันนี้ได้ มันบางไปหรือเปล่า
ต้องให้กลม
อันนี้ใบอะไร
จ้ะ
แล้วดอกของหนูเป็นสีเขียวไปแล้ว
ใบเป็นสีอะไรอ่ะ
ใบเป็นสีน้ำเงิน
พอเราทำก้านนะจ๊ะก้านเราก็ทำ
เรียนแล้ว
ก้าน เสร็จแล้วจ้ะหนึ่งดอก ตอนนี้ เราไม่ต้องไป
มา หนูอาจจะไม่ลงตัวเอง
ทำไมมันไปบางของอันนี้
เราอาจจะไม่รุ่งทางนี้ ไม่แน่กุหลาบเราอาจจะรุ่ง
แล้วปิดดอกต้องแปะ
อันนี้เป็นการทำธูปป๊อกกี้นะครับ ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับ
วาง
นี่คณะมาจากม.สมเด็จเจ้าพระยานะครับ นี่ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับทำเสร็จแล้วก็จะไปลอยกระทงกัน ที่หน้าศูนย์ชุมชนเลยนะครับ จะทำเป็นรูปดอกกุหลาบแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ดอกกุหลาบ
อันนี้ทำอะไรกรีดเลยได้ไหม
ได้จ้ะ
แล้วก็แปะ
ใช่
อันซ่อมของกัน อ๋อของกัน ใช่
ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่เราว่าเราไม่รุ่งนะ